ตำกูเลยหาเรื่องเลย อ๋อครับเสียตาหากินมานะครับเนาะมาครับเฮาสิมาตำบักตองครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งกันครับมา นี่ครับมาครับใส่บักพริกครับตำบักพริกก่อนครับนี่ครับ ตำครับตำ ครับบักพริกกับใส่ครับ เอาครับตำเลยครับ ครับแหลกแล้วครับ อันนี้เป็นขั้นตอนใส่กระปูนะครับเนาะนี่ครับใส่กระปูครับบัดนี้ ครับใส่กระปูครับ ตองมันยังสิบ่ได้สมบ่ได้ครับมันยังสิแซ่บมันครับมื้อนี้ ครับ แกะใส่ครับ ครับบีใส่ครับ กระปูในไห้ในหน้าเฮานี่แหละครับใส่ครับแซ่บได้ครับ นี่ครับ ครับ ใส่ปูครับ
ไม่เซฟเซฟ ขาข้าวไปก่อนกันนะ
เอามาครับ ครับครับครับมามามาตำต่อบัดนี้ เข้าท่าแล้วครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเซฟ
แก้มแก้ม
เอามันเดือดห้ำมันเดือดห้ำ เดือดห้ำมาเถอะเอาอยู่บ่นี่
ไม่ผมเคยเห็นได้นี่ผมจักได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งมันเดือดห้ำนี่
โอ้ดีบ่เขาเดือดห้ามโอ้ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชูเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค นี่ครับใส่กล้องครับ นิดๆครับตำกระปูครับ ให้มันแหลกจะน้อยครับ พี่น้องตำกระปูครับ นี่ครับพุ่งเลยครับ ตำครับตำ ครับตำเลยครับ ครับโอเคเลยครับ ใส่ต้องครับวันนี้ ครับปักตองครับ ครับ ตองครับนี่ครับเนี่ยตองครับ <coughs> เอาแบบแซ่บเลยนะครับ แซ่บนัวๆนะครับเนาะ จัดได้ครับแซ่บแบบแซ่บนัวๆเลยนะครับ โคกก็น้อยแท้ๆเนาะครับเนาะนี่ตำคักอยู่ครับ การครับมีแต่น้อยๆเลยครับพอดีเหมาะพอดีมือเลยครับ ครับ ใส่ปลาแดกครับวันนี้ ใส่ปลาแดกครับปลาแดกใส่ถุงยางครับสุดยอดครับแบบประหยัดประหยัดครับ
โอ้ยหอมเด้
อ่า
มันมีดีเด้นี่นะมันมีดีเด้นี่
พี่มึงได้ครับนี่
ใส่เลยครับ
ดีกี้นะครับ40ซื้อบ่ได้เด้นี่เส้น
ใส่ตอนมันจักน้อยครับปลาแดกบ้านเฮาแซ่บครับ โอ้มีเห็ดเพาะครับปลาแดกใส่เห็ดเพาะพร้อมครับสุดยอดครับนี่นะ แซ่บเลยครับ ผงครับมันใส่ผงนิดหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลายครับผงนี่
แซ่บบ่
ครับ
โอ้ย
ใส่ผงเลยครับ
คักคักครับคักดี
จาม
นี่ครับตัวแซ่บมันเลยครับนี่
คักเลย
จ้า
ตัวเด็ดขาดตัวนี้ไม่ได้ครับตัวแซ่บครับ
แจ้วครับแจ้วเลย โอ้มีหอมเดือดห้ำด้วยนี่
เอาครับตำครับอันนี้ นะครับมา นี่ตำนี่ครับ แซ่บครับ โอ้ครับแซ่บครับ โอ้ยน้ำลายไหลเลยครับ มาแล้วตำครับสมนี่ ตำย่ำเลยน้ำลายไหลคักๆครับแต่แซ่บตลอดเลยครับสม น้ำลายแตกสวดๆเลยครับ แก้มเราครับคัก
ว่าเชฟตำเร็วๆหน่อยนะ
ยอดครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตำให้ใจเย็นใจเย็น
เราสิเบิดเลยนี่
แก้มมันครับแซ่บครับสุดยอดอยู่เลยครับ รับเซฟเพชรเลยครับมันยังสิบ่แซ่บครับ ครับตำร้ายตำเพิงกัน นัวครับ ตำเพิงแห้งนัวแห้งแซ่บครับ น้ำมันสิแตกออกนะครับตำเพิงมันสินัวมันสิ แบบคักๆเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับ ตรงนี้ครับเบิ่งฟังเสียงต่ำเลยครับสุดยอดครับ ต่อไปจะเป็นการชิมนะครับเนาะมาครับผมจะชิมให้เบิ่งแซ่บดีอยู่ครับ มาครับผมจะชิมให้เบิ่งครับ ตอนปูงอยครับ ครับครับครับสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับสี่ครับ
ใส่เสพ
รับเทปตานะครับสุดยอดครับเอาครับชิมเบิ่งครับ
ขี่คุยมายักนี่
บัวตะกี้คุยครับซ้ำนี่นะครับยกโป้ไว้ครับสุดยอดอีหลี เป็นไงครับ จะได้ไหมครับ
เป็ดตายแหละ
โอ้
แจ๋
แจ๋วครับแจ๋วแจ๋วเอามาชิมมาชิมเบิ้งนี่ผ่าน
ว
นี่บ่ครับ
บอลระดับเซเว่นนี่ ครับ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 
ห่วยหมอเสือแดงผมกินน้ำมูบ่
ดูเอาเถอะ เผ็ดร้ายกับแสบร้ายครับบ่ต้องห่วงครับความเผ็ดแต่มันบ่มีปัญหาอุปสรรคหยังหรอกครับมันแสบร้ายครับแสบนี่เผ็ดแห้งเผ็ดแห้งแสบครับ
แจ๋วครับแจ๋ว
เบิ่งมีจานใส่เนาะครับเนาะ
นี่แล้วนี่จานใหญ่เลยครับ
โอ้ย เอาไปทำก็มีเนาะครับเนาะ
นี่บ่จะรถเซฟ
อุ้ย ระดับเซเว่นแหละมาครับ
อีกขาข้าวนะเซฟ
เอาดีครับ อีกจักเบรกเนาะครับเนาะ
ว้าย
ครับครับ กินไปแต่เกามันก็แน่หนีได้ครับเราขาวนะครับ
จัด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 
ครับ ครับ ครับมาครับ ครับมาเมืองกรุงเทพครับ เดี๋ยวแซ่บไหมครับ ครับ ดีกัน เห็นน้ำลายแตกหมดเลยครับ ครับครับครับนอกครับเซตาหากินมันฝากกดสไครติดตามด้วยนะครับเจ้า บาย